สวัสดีครับวันนี้ Eat Art Channel จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์การกินแบบใหม่ บนรถบัส วี ไอ พี สุดหรู รอบเกาะรัตนโกสินทร์วันนี้เรามาในคอร์สของ Afternoon Tea ในช่วงเที่ยงและ Dinner ในช่วงเย็น บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันเลย
สวัสดีครับ Eat Art Channel วันนี้เราพามา กินบนรถบัสกัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถบัสด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ขอแนะนำก่อนสำหรับใครที่ขับรถมานะครับ ก็สามารถที่เอารถของเราเนี่ยนะครับ จอดโรงแรม Holiday Inn ได้นะครับ แล้วก็เอาบัตรมาสแตมป์ที่นี่เลย นี่ ตอนนี้เรามาถึงหน้านี้แล้ว Bangkok Busturant โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้เรามาทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คอินก่อนนะครับว่าเรามาถึงแล้ว เพราะรถบัสจะได้รู้ว่าเรามาแล้วนะครับ แล้วก็ทำอะไรอีก อ่า เราจะมีการเอาบัตรสแตมป์จอดจอดรถมาสแตมป์ที่นี่ได้เลย แล้วก็ระหว่างรอนะครับ เขาก็จะมี welcome drink ให้เราด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
เมื่อเราเข้ามาข้างในนะครับ พนักงานต้อนรับก็จะแนะนำคอร์สที่เราเลือกเอาไว้ และให้เราเลือกชานั่นเอง วันนี้เรามาใน Afternoon Tea นะครับ และในห้องรับรองนี้เองก็จะมีของว่างและเครื่องดื่มเย็นๆ มาบริการเราระหว่างรอการขึ้นรถนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องรับรองนะครับ ส่วนนี้รถที่เรากำลังจะขึ้น ได้เวลาแล้วไปกันเลย และเมื่อขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีพนักงานต้อนรับยืนต้อนรับเราอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นั่งของเราที่พนักงานเขาได้จัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ที่สำคัญบนโต๊ะก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย รู้ใจที่สุดเลย
โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะครับ ก็รถบัสออกตรงเวลามาก นี่กี่โมง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีพนักงานต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อธิบายว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
ร่วมเดินทางไปกับพวกเรานะคะชาว Bangkok Busturant นะคะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวมี อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน
วันนี้เราจะ
เริ่มต้นมานะครับ พนักงานเสิร์ฟก็จะมาเสิร์ฟชาแบบนี้เลย ตามที่เราเลือกเอาไว้นะครับ วันนี้เราเลือกชามาถึง สี่ แบบด้วยกันนะครับ การเสิร์ฟก็จะไล่เรียงแบบตามที่เราเลือกเอาไว้เลยนะครับ ใครชอบแบบไหนลองเลือกกันดูนะครับ นั่งไปไม่นาน appetizer ก็มาเสิร์ฟถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ จิบกับชาหอมๆ ช่างบรรยากาศดีจริงๆเลย เมนูต่อมานั้นก็คือ สลัดแฮมนั่นเอง สลัดที่นี่นะ น้ำสลัดจะรสชาติเบาๆหน่อยผักสดมาก กินไปชมวิวไปแบบนี้ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย และสำหรับบรรยากาศ ระหว่างการนั่งรถนั้นบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เราจะได้เห็นบ้านเมือง รอบเกาะรัตนโกสินทร์แบบนี้เลย นั่งชมวิวไปเรื่อยๆ อาหารจานต่อมาก็มาเสิร์ฟอีกแล้วนั่นคือปอเปี๊ยะสดนั่นเอง หลังจากปอเปี๊ยะสดก็ได้เวลาของหวานแล้วนั่นเอง นี่พนักงานก็จะมาเสิร์ฟแบบนี้เลยเป็น tower เลยนะ สองคนจะได้หนึ่ง tower เรามาสามคนจะได้สอง tower เลย คุ้มๆ ทานเพลินๆ อย่าลืมชมวิวพร้อมถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะครับ บนรถเนี่ยก็ถ่ายรูปได้เก๋ทีเดียวล่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางสำหรับ Afternoon Tea ในวันนี้นั่นเอง เอ๊ะเอ๊ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมต่อเลย
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Afternoon Tea กับนี่เลย Bangkok Busturant นะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคนลองดูแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยว นี่มื้อเที่ยงเนาะเราเป็น Afternoon Tea เบาๆ มื้อเย็นเราจะไปกันต่อนะครับกับ Dinner กับ Bangkok Busturant จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอชมกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาของมื้อเย็นแล้วนะครับ นี่เราก็มารอขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ตอนเช้าเรา afternoon tea ไปเรียบร้อย มื้อนี้ขอแบบเป็นแบบอาหารหนักบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ไปดูบรรยากาศรถก่อน ไปเร็วไปเร็ว โอเค เราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ นี่ตอนเย็นเราก็จะเปิด rooftop ด้วย นี่มีความโปร่ง แล้ววันนี้พิเศษมีดนตรีด้วยนะ มีแซกโซโฟนด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วก็กินข้าวกันด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศบน Bustaurant รถบัส วี ไอ พี สุดหรู ที่เนรมิตกลายเป็นห้องอาหารเคลื่อนที่ ที่เราสามารถรับชมวิวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ช่วงเย็นไปถึงช่วงหัวค่ำแบบนี้เลย ช่วงเวลาการขึ้นรถของเรานั้นก็คือ หกโมงเย็นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศดีๆ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินจนช่วงหัวค่ำแบบนี้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับสำหรับใครที่จะพาครอบครัว คู่รัก ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเซอร์ไพรส์ในโอกาสพิเศษ ก็สามารถโทรบอกทางร้านไว้ก่อนได้ด้วยนะ เขาจะได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราสุดๆไปเลยสำหรับวันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์ Anniversary ให้กับคุณแม่ เป็นยังไงล่ะ ดอกไม้ช่อใหญ่สุดๆไปเลย คุณแม่นี่ปลื้มมากขอบอก
สุดยอดเลย
เป็นยังไงบ้างครับกับ Bangkok Busturant ทั้ง Afternoon Tea และ Dinner สุดหรูพร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับคุณแม่ ใครสนใจมาจองกันได้นะคะสำหรับวันนี้ Eat Art Channel ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ
Eat Art Channel.